สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาพี่น้องไปเดินสยามพรากะอนชมวิวสวยๆนะคะก่อนจะไปชมวิวสวยๆนะคะก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะไปชมวิวสวยๆด้วยกันเลยจ้า come back. Be with me be back with